มาครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับเบียร์น้อย 145 ครับผม มื้อนี้ก็เป็นงานทอยดินนะครับผม นี่ครับ งานทอยดินในพื้นที่นะครับ ทำถนนนะครับ ถนนเหมือนทำเป็นถนนเป็น เหมือนเป็นร่องนะครับ เหมือนเป็นคูนะครับ เป็นคูเป็นแถวไว้ปลูกมะพร้าวนะครับผม นี่ครับ เราเอามาเทสัก 3-4 เที่ยวแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวข้างล่างครับ ดินยังไม่แห้งข้างล่างนะครับ นี่ครับ แมคโครก็แต่งทางไปนำครับพี่น้องครับ เพราะว่าใส่มาเทื่อละหลายบ่ได้ครับ นี่ครับ ทางยุบทางน่วมไปเลยครับ อันนี้เพิ่งแล่นได้สี่เที่ยวทางยุบไปนะครับ ก็เลยได้เสียเอาแมคโครมาแต่งแล้วก็เคลียร์ครับ เพราะว่าเฮามาแค่สองคันครับ มื้อนี้ก็สิเสียเวลาแมคโครตักแล้วก็สิเสียเวลามาเคลียร์กองดินแต่งนำครับ เอาพี่น้องไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย นี่ครับ ก็แต่งทางไปนำครับพี่น้องครับ เพราะว่า โอ้ เพิ่นเห็นเขาเจ้าว่า เพิ่นมาเฮ็ดได้กี่มันเป็นหน้าฝนครับ ก็ผิวกับขรุขระครับผม ดูทางขรุขระครับ ก็แต่งเอาครับพี่น้อง หกอยู่เด้นี่ เออ ว้าย ขออนุญาตเด้อครับผม นะครับ แมคโครลงข้างล่างครับ กินมั้งครับพี่น้อง โอ้ พอได้อยู่ พอไปได้ครับ พอไปได้ อ่ะ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิแต่งครับพี่น้อง โอ้ ดินเหนียวเฮ็ดยากเด้ครับพี่น้อง ดินเหนียวแบบ ดินแบบนี้ครับ เป็นก้อน แต่แข็งเหนียวจั่งซี้ โอ้ เฮ็ดยากครับ ไป เดี๋ยวเราหามุมก่อนพี่น้อง หามุมที่ดีที่สุด โอ้ย หกให้ เอ้า ขออภัยพี่น้องครับ โอเค เอามุมนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เหนียวจัด บาดนี้คือประเด็น ประเด็นคือเฮาสิแล่นได้บ่ครับ รอบหน้าครับ น่าจะเอาดินแห้งมาปูเทิงแล้วครับผม โอ้ ไปเรื่อยครับ สิสั่นแหน่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปครับ ขออภัยพี่น้องนำครับ เพราะว่าช่องงบน้อยครับ บ่ทันได้มีเงินซื้อไมค์กันสั่นครับพี่น้อง โทรศัพท์ก็ยังรุ่นพอใช้อยู่ครับ บ่ทันได้มีกันสั่นครับผม เจอนั้นแล้วเรา นี่ครับ เพิ่นก็สิมีวิธีแต่งของเพิ่นนะครับ เพื่อให้รถไปต่อได้ครับพี่น้องครับ โอ้ เหนียวนะครับ เบิ่งพี่น้อง ฝนก็มารินบาดนี้มื้อนี้ หน้าหนาว ฝนหนาว โอ้ เหนียวจัดครับ เหนียวจัด นี่ครับ เฮาก็ถมเป็นถนน เป็นแนวไปครับ แล้วก็แนบข้างกำแพงไปฝั่งนี้นะครับ โอ้ เจองานหยาบแล้วเรา แต่ก็ทำได้ครับ ยากแน่ได้ก็เฮ็ดได้ครับผม บางหน้างานก็อาจจะบ่ได้ราบรื่นไป หรือว่าง่ายไปซะทุกหน้างานครับ มียากมีง่ายปะปนกันไป เอา โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ช่องน้อยๆ เป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ด้วยครับ สาธุครับ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ